สวัสดีค่ะชาวลัคนากันย์ราศีกันย์ทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงงานเด่นแล้วก็เลขนำโชคเกี่ยวกับเรื่องของงานเงินนะคะโชคลาภสุขภาพแล้วก็เลขนำโชคด้วยนะคะการทำนายในครั้งนี้เป็นการทำนายรวมค่ะไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งแล้วก็ผลของไพ่จะให้ผลในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะเพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะนำเอานะคะวิธีการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหานะคะไปปรับใช้ได้ก่อนไปป้องกันได้ก่อนถ้าคิดว่าอะไรที่มันควรป้องกันไว้นะคะแล้วก็ดึงดูดเอาแต่สิ่งดีๆไปนะคะอันไหนที่ไม่ดีไม่ใช่คิดว่าเอาไปแล้วไม่ดีก็ไม่ต้องรับไปนะคะถ้าต้องการคำทำนายที่แม่นยำในรายบุคคลนะคะต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นใครอยากจะดูดวงกับส้มหรือเรียนดูดวงไพ่ยิปซีกับส้มสามารถสอบถามเข้ามาได้ค่ะทาง LINE แล้วก็ Facebook ที่ขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะแล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ ซับ TikTok นะคะแล้วก็ Facebook ด้วยแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปของส้มนะคะเริ่มเลยค่ะชาวกันย์งานเยอะชาวกันย์ช่วงต้นกรกฎาเนี่ยนะคะมันมีงานที่แบบ The Hangman หัวกลับมันมีงานที่นะ มีงานที่คุณ <laughs> จะต้องสะสางเยอะมากหลายคนเนี่ยกำลังเครียดอยู่กำลังอาจจะ เครียดในเรื่องคนด้วยนะคะมีคนมี ชีวิตคุณดีนะไม่งั้นไม่มีคนอิจฉานะชาวกันย์นะคะเนี่ยนะคะคุณเองอย่าร้อนรุ่มไปตามคนที่อิจฉาคุณบางคนเครียดในเรื่องงานงานก็เยอะอยู่แล้วต้องสะสางไม่ค่อยมีเวลาด้วยนะคะวันหนึ่งอยากให้มีสัก48ชั่วโมง นะคะ24ชั่วโมงไม่พอนะคะชาวกันย์คิดแบบนั้นนะคะงานเยอะแล้วต้องมาเจอคนทำให้เครียดอีก นะคะแต่ก็ต้องทนอยู่บางคนยังต้องทนอยู่กับงานกับคนนะคะคือคุณทำงานได้ดีถึงมีคนอิจฉาไงแต่คุณน่ะอย่าร้อนตามนะถ้าคุณร้อนตามมันจะส่งผลเสียกับคุณนะคะมีคนอิจฉาคุณมีคนแบบต้องการเลื่อยเก้าอี้คุณอะไรประมาณนั้นน่ะนะคะแล้วใช้คำพูดเหน็บแนมคุณมากๆนะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องระวังThe Devil ด้วยหัวกลับเห็นไหมคะเนี่ย นะคะคือคนแบบ ตั้งใจหักหลังเราอะนะคะตั้งใจไม่โอเคกับเราเลยแล้วบางทีอยู่ในระดับที่เขาอายุเยอะกว่าเราหรือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะแต่เขาไม่แสดงออก นะคะเขาถ้าคุณสังเกตดูคุณจะรู้อะนะคะว่าลึกๆแล้วเหมือนเขาไม่ได้เอ็นดูเรามากสักเท่าไหร่นะคะประมาณนี้ก็ทำให้เกิดอาการเครียดเพราะฉะนั้น โอเคถ้าอยู่ในฐานะที่เขาเป็นผู้บังคับบัญชาเราเนาะนะคะคือหรือหัวหน้าเราอะส้มต้องบอกว่า คือเราทำงานแบบ professional อะแบบเป็นมืออาชีพเราไม่จำเป็นว่าจะต้องทุกคนที่เข้าไปทำงานร่วมกันจะต้องมีมิตรภาพที่ดีต่อกันไม่จำเป็นค่ะทุกคนไปเอาเงินทุกคนไปเอาตำแหน่งไปเอาความก้าวหน้านะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีเรื่องแบบนี้อยู่แล้วนะคะให้เราปล่อยวางให้ได้ ว่าทำงานก็คือทำงานเรื่องส่วนตัวความคิดส่วนตัวว่าใครจะเมตตาใครอะไรยังไงอาจจะต้องปล่อยวางไว้ก่อนเพื่อให้ตัวเองมีความสุขมากกว่านี้นะคะแล้วก็ คุณเองพยายามระงับความใจร้อนอะแต่มันยังมีอะลึกๆอะมันยังมีกลุ่นอยู่ ถ้าปล่อยวางได้หมดจะดีมากๆเลย คือปล่อยไปเลยอะดีมากนะคะ ในช่วงกลางเดือนนะคะ คุณจะได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ในการทำงานนะ มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ การงานคือดีมากๆในช่วงกลางเดือนนะคะ ในขณะที่มีผู้ใหญ่บางคนชอบคุณให้โอกาสคุณช่วยเหลือคุณนะคะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ มีบางคนไม่ชอบนะคะ The Magician โดยเฉพาะคนที่นะ โดยเฉพาะคนที่คุณทำให้เขารู้สึกว่า เขาไม่ฉลาด <laughs> ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นหัวหน้าคุณก็ตามนะคะ หรือเขาเป็นคนเก่งแต่คุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ฉลาดนะคะ เหมือนไม่ให้ซีนเขาในเวลาทำงานอ่ะ เขาจะไม่ชอบคุณนะคะ มีผู้ใหญ่บางคนนะคะ ผิวสองสีถึงคล้ำรูปร่างอวบอ้วน ไม่ใช่ว่าเขาไม่ชอบคุณนะคะ คนเนี้ย เพียงแต่เขากังวลว่าคุณจะทำโอกาสที่เขาให้อ่ะดีหรือเปล่า สมกับที่เขาตั้งใจให้โอกาสคุณไหม เขาก็จะมีความกังวลนิดนึงนะคะ แล้วก็ ในบางคนในการทำธุรกิจหรือการทำงานนะคะ ยังมีคนตั้งใจที่จะโกงหรือเอาเปรียบคุณอยู่นะ นะคะ ระวังการโดนเอาเปรียบจากการทำงานแล้วทำให้เรารู้สึกเหนื่อย แต่ก็ให้คุณคิดแล้วกันว่าถ้าคุณโดนเอาเปรียบแล้วคุณได้อะไร ในบางครั้งมันเลี่ยงไม่ได้ ก็ต้องคิดในแง่ดีว่าเราได้ประสบการณ์นะ เราได้ไม่เหมือนคนอื่น โอเค โดนเอาเปรียบแต่ว่าประสบการณ์เราก็ได้เยอะกว่าคนอื่นเหมือนกัน เพราะเราทำงานเยอะกว่าคนอื่น แต่ก็ต้องเอาที่สุขภาพมันไหวด้วย ประมาณนี้นะคะ ก็เตือนประมาณนี้นะ สำหรับชาวกันนะคะ ในเรื่องของการแบบจะไปได้งานใหม่หรืออะไรมันอาจจะล่าช้านะคะ หลายคนอาจจะยัง พยายามยื้อธุรกิจไว้นะคะ หลายคนนะมีการพยายามยื้อธุรกิจไว้ บางคนเนี่ยอาจจะมีคนมาให้โอกาสในการทำธุรกิจใหม่หรือมาขอร่วมหุ้นร่วมทุนนะคะ อันนี้ต่อการเงินเลยก็แล้วกัน ระวังการโดนโกง มาก มีไพ่โกงเยอะมาก ชาวกันระวังนะ ชาวกันมีเงินเยอะ หลายคนมีเงินเก็บ หลายคนมีคนอุปถัมภ์พร้อมที่จะ support เรื่องเงินให้ด้วย ส้มถึงได้บอกว่า ตัวคุณเองอะนะคะ ก็ปังด้วยตัวของคุณอยู่แล้ว หลายคนเนี่ยมีเงินอยู่แล้ว แต่คุณระวังโดนเอาเปรียบ โดนโกงนะคะ มันไม่ใช่ขึ้นมาใบเดียวนะคะ นี่ 5 ดาบนะคะ The Magician หัวกลับ The Devil นะคะ The Devil 3 ใบนะคะ ไพ่โดนโกงนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนกรกฎาคม นะคะ ถ้ามีใครมาชักชวน หรือในช่วงนี้ <laughs> หรือในช่วงนี้ก็ได้ ไปจนถึงกรกฎาทั้งเดือนเลยนะคะ ใครมาขอร่วมหุ้นร่วมทุน มาทำกับเราสิโน่นนั่นนี่นะคะ ระวังโดนโกงนะ ส้มเตือนแล้วนะ ขึ้น3ใบเลยนะ ระวังทำอะไรทำคนเดียวไปก่อนไหมถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้แบบมีเงินหรือสายป่านมากพอเป็นของตัวเองนะคะก็ยังไม่ต้องลงทุนมากเอาแบบประคับประคองไปก่อนอย่างที่หลายๆคนต้องการนั่นแหละนะคะประคับประคองไปก่อนแต่อย่าเชื่อใจใครเด็ดขาดในช่วงนี้นะคะภาวะทางการเงินเนี่ยในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมหลายคนยังมีหนี้สินในระยะยาวอยู่นะคะแล้วก็ค่อนข้างเครียดมากๆแต่ในบางคนมีเงิน บางคนเนี่ยมีทั้งหนี้สินมีทั้งเงินเก็บนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีเรื่องของหนี้สิน นะคะคุณจะใช้อยู่แล้วคุณใช้อยู่แล้วแต่ว่า บางทีเนี่ย บางคนเนี่ยมีการที่ใช้หนี้สินแล้วบางทีเหมือนโดนโกงซ้ำอะว่าเนี่ยยังใช้ไม่หมด แล้วก็มีเพิ่มดอกเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ส้มว่ามีคนช่วยคุณนะสภาวะทางด้านการเงินจะคล่องตัวมากขึ้นในช่วงกลางเดือนมีผู้หลักผู้ใหญ่มาช่วยนะคะหรือขอคำปรึกษาจากผู้ใหญ่ได้แต่เอาจริงๆส้มจะบอกว่า ชาวกันรักษาผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดูแลคุณที่อุปถัมภ์คุณให้ดีนะคะ อย่าใช้โอกาสเปลือง คือเข้าใจใช่ไหมคะคือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาพร้อมช่วยเราทางด้านการเงินน่ะมีอยู่แล้วนะชาวกันมีอยู่แล้วนะคะแต่อย่าพึ่งพาเขาบ่อยๆนะคะแล้วพึ่งพาเขาบ่อยๆแล้วถ้าเราไปทำธุรกิจแล้วมันแย่บ่อยๆมันเหมือนกับเราไม่ได้พัฒนาหรือเรียนรู้อะไรเลยแล้วอาจจะทำให้ผู้ใหญ่เขาไม่อยากให้โอกาสเราอีกได้นะเขากังวล เพราะฉะนั้นชาวกันใช้โอกาสอย่าเปลืองการจะทำธุรกิจอะไรใหม่ๆหรือขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ ต้องให้มันสมเหตุสมผลและอย่าบ่อยมากเกินไปนะคะอันนี้คือสิ่งที่เตือนชาวกันนะคะ คือเราต้องดีกับคนที่ดีกับเราไม่ใช่เห็นว่าใครดีกับเราแล้วแบบ คนนี้เขาง่ายๆกับเราเราก็ ขอตลอดเลยอ่ะมันไม่ได้นะนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องรักษาไว้คนที่ดีกับเราเอาไว้ยามจำเป็นรักษาใจเขาด้วยแต่คนที่ไม่ดีกับเราหรือจ้องโกงเราอ่ะอย่าไปเชื่อนะอย่าไปเมตตานะดูดีๆเด้อนะคะในเรื่องเงินนะคะยังต้องระวังมากๆเลยหลายคนมีเงินแต่มีเกณฑ์ที่จะเสียเงินก้อนเป็นจำนวนมากๆเลยในช่วงปลายเดือนกรกฎาคม มีเกณฑ์การโดนหลอกนะคะระวังให้ดี ระวังเลยนะคะส้มไม่รู้ว่าจากคนใกล้ตัวหรือจากคนไกลตัวแต่ว่าอย่าเสียเงินก้อนก่อนเสียเงินก้อนต้องดูให้ดีเสิร์ชข้อมูลอะไรให้ดีเลยนะคะประมาณนี้เรื่องสุขภาพค่ะชาวกัน นะคะสุขภาพของชาวกันนะคะบางคนมีโรคชราสายตาคือบางคนก็รู้สึกนะว่าตัวเองอ่ะแก่มากกว่าข้างในอ่ะแก่หน้ากว่า <laughs> แก่มากกว่ารู้สึกว่าข้างในมันแก่มากกว่าข้างนอกอ่ะ เพราะว่าคุณไม่ค่อยได้ออกกำลังกายมา ไม่ค่อยกระปี้กระเป๋านะคะเพราะฉะนั้นก็ ชาวกันมีเซนส์นะว่าตัวเองกำลังจะเป็นอะไรอ่ะ นะคะแล้วก็เลือกโรงพยาบาลหรือเลือกแพทย์ได้ดีด้วยนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรลองไปเช็คดูก่อนนะคะขอคำปรึกษาจากแพทย์ได้นะคะถ้ากังวล โรคกระดูกและก็ริดสีดวงกระดูกมาแรงมากเลยนะอาส้มเตือนอีกแล้วนะคะชาวกันว่า ชาวกันเนี่ยนะคะ ระวังโรคที่เกี่ยวกับกระดูกแล้วก็การอักเสบอย่าไปยกของหนักนะ อย่าไปยกของหนักเฮ้ยอันนี้ไหวแมนแมน อันนี้ไหวแมนแมนยกเลย ระวังนะ มันเจ็บยาวเลยนะคุณอันนี้ส้มเตือนไว้นะเอาจริงๆส้มก็เจอเองกับตัวนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นคือจะยกจะอะไรก็คือเอาให้มันพอดีกับตัวเราไม่ต้องกลัวว่าคนอื่นจะมองว่าเราไม่สู้งานหรือว่าอะไรนะคุณต้อง รักษากระดูกกระเดี่ยวของคุณไว้ตามอายุของคุณประมาณนี้นะคะโอเคส้มลืมบอกในเรื่องของงานเด่นไปเนาะงานเด่นที่ชาวกันจะทำได้ดีคืองานที่เกี่ยวกับการเงิน เลือกสวนไร่นาอะไรต่างๆนะคะยังทำได้ดีเครื่องอุปโภคบริโภคงานอสังหาริมทรัพย์ทำได้ดีมากๆเลี้ยงสัตว์อะไรประมาณนี้นะคะแบบปศุสัตว์อะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้ดีมากๆเลยจริงๆเครื่องแต่งกายก็ทำได้ดีนะคะดีอ่ะส้มมีความรู้สึกว่าชาวกันหลายๆคนอ่ะได้เงินก้อนมีเกณฑ์ได้เงินก้อนนะคะ หรือขอความช่วยเหลือจากคนที่เขาเคยช่วยเหลือเราอ่ะก็คือยังได้อยู่แต่อย่างที่บอกนะว่า เราให้เราโฟกัสกับคนที่ดีกว่าเราแล้วก็พึ่งพาเขาให้น้อยลงอย่างที่ชาวกันต้องการนั่นแหละ นะคะหลายๆคนเนี่ยไม่ต้องพึ่งใครเลยนะคะชาวกันหลายๆคนต้องบอกว่าเก่งมาก แต่ให้ระวังการโดนหลอกโดนลวงในเรื่องการเงินอ่ะประมาณนี้นะคะมีคนอิจฉาหาความก็ไม่ต้องไปสนใจเนาะปล่อยเขาไปนะคะมาดู สำหรับ โชคลาภนะคะชาวกัน โชคลาภชาวกันนะคะ มีเยอะไหมนะคะในเดือนกรกฎานี้นะคะ ชาวกันโชคลาภ 50-50 นะส้มต้องบอกแบบนี้ นะคะโชคลาภชาวกันจะมาจากคนที่ทำงานหนักๆมากที่อยู่ใกล้ชิดตัวคุณแล้วก็อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะเป็นผู้ชายนะคะ นะเป็นผู้หญิงก็มีผู้หญิงที่ทำงานหนักแล้วก็เป็นผู้ชายที่ชอบเอาชนะ นะคะเดี๋ยวเป็นผู้ชายชาวธาตุน้ำอวบๆหน่อยนะคะที่อยู่ใกล้ชิดคุณนะคะ ขอดูเลขนำโชคชาวกันนะคะ1เดือนส้มให้ครั้งเดียวนะไปบริหารกันเอาเองค่ะ7310นะคะ3ใบแหละแต่ได้4เลขนะคะอันนี้73นะคะเลขทะเบียนรถนะ แล้วก็10อันนี้10นะคะจากเด็กหรือคนท้องก็ได้ด้วยนะ นะคะโชคลาภนะทะเบียนรถ นะคะแล้วก็เด็กแล้วก็คนท้องนะคะ ประมาณนี้ค่ะ มาดูสำหรับไพ่ Oracle เห็นอะไร นะคะเห็นอะไรในดวงของชาวกันในเรื่องงานเงินบ้างนะคะ ไพ่อะนะคะเห็นในเรื่องของ business venture เนี่ย เห็นลู่ทางในการทำธุรกิจคุณเห็นส้มรู้แล้วบางคนอยากทำหรือมีบางคนมาชักชวนคุณศึกษาให้ดีนะคะส้มบอกแล้ว คุณ อย่าไว้วางใจใครมากเกินไป ถ้าสามารถที่จะทำเองได้นะคะ ก็จะดีมากๆเลย ลู่ทางความร่ำรวยมันมีอยู่นะคะ แต่ว่าอยากให้ริเริ่มที่จะค่อยๆทำเองคนเดียว อย่าคิดการใหญ่นะคะ อย่าคิดการใหญ่เกินตัว ให้คิดการใหญ่ได้ แต่มันต้องพอดีตัว ถ้าเกิดคุณเคยทำการใหญ่มาแล้วนะคะ และที่สำคัญในการทำหุ้นส่วนนะคะ ในการทำหุ้นส่วนกับคนอื่นๆ ต้องดูด้วยค่ะ ว่าน่าเชื่อถือหรือเปล่า เพราะมีคนอยากได้เงินคุณ ไม่ใช่เอาไปลงทุน แต่อยากได้เงินคุณแบบเพียวๆ แบบเขาไม่ต้องลงแรงอะไร แล้วสุดท้ายคุณอาจจะเหนื่อยหรือหนักเองหรือโดนเอาเปรียบด้วย ดูให้ดีค่ะ ว่าการร่วมทำธุรกิจกับใครแล้วคุณได้จริงหรือเปล่านะคะ มันมีลู่ทางมาแต่ต้องดูด้วยว่าคนที่ทำกับคุณดีหรือไม่ ขอคำปรึกษานะคะ จากผู้หญิงที่อยู่ใกล้ตัวคุณ daughter นะคะ เป็นลูกสาวคุณก็ได้นะคะ เป็นแม่คุณนะคะ เป็นผู้หญิงอะที่อยู่ใกล้ตัวคุณ อันนี้คือ ครอบคลุมนะคะ ถึงแม้ไพ่จะบอกว่าเป็น daughter ก็ตามนะคะ แต่เป็นผู้หญิงได้ทุกคนเลยที่อยู่รอบตัวคุณนะคะ แม่คุณนะคะ หรือว่าแฟนคุณอะไรประมาณนี้นะคะ คนที่เคยให้คำปรึกษาทางธุรกิจกับคุณอยู่เสมอ อย่าคิดเองทำเองนะคะ เพราะเอาจริงๆเวลาที่คุณ ตัดสินใจผิดพลาดมานะคะ มันก็มีผลกระทบกับพวกเขาอะเพราะฉะนั้นปรึกษาเขาก่อนไหม ก่อนทำอะไร ลองปรึกษาเขาก่อนนะคะ ชาวกันนะ อีกอย่างหนึ่งคือมีหนี้เก่าๆนะคะ ใครจะขอเงินใครไปลงทุนนะคะ ชาวกันนะ ใช้หนี้เก่าก่อนไหม อย่าให้มันทบต้นทบดอกมากเกินไป เราเคยขอเงินใครมาทำทุนนะคะ ถ้าจะทำใหม่ เอาเงิน ทำให้มันได้ทำของเก่าให้มันได้กำไร แล้วไปคืนก่อน ไปคืนก่อน นะคะ แล้ว ถึงค่อยขอใหม่มา ให้เป็นจำนวนน้อยกว่าเดิมก็ได้นะคะ แต่มันต้องใช้หนี้อ่ะ มันต้องมีการทยอยใช้หนี้นะ อันนี้ debt paid off นะคะ คือ เฮ้ย คุณต้องใช้หนี้นะ คือใช้หนี้แล้วมันจะทำให้ชีวิตคุณสูงขึ้น นะคะ การรู้จักใช้หนี้ การรู้จักทดแทนคุณ คนที่ช่วยเหลือคุณ มันจะทำให้ชีวิตคุณสูงขึ้น อันนี้รวมถึงการแบบ ใช้หนี้ในระยะยาวด้วยนะ อย่าปิดบังอะไรไว้นะคะ หนี้สินอะไรต่างๆนะคะ เก็บเงินก็ควรเก็บ มันจะต้องมีสองส่วน ส่วนหนึ่งเก็บ อีกส่วนหนึ่งก็ใช้ไปนะคะ หนี้เก่ากรรมเก่า ส้มไม่รู้นะว่าใครเคยทำอะไรมานะคะ แต่ถ้าเกิดมีการ ไปจัดการให้มันถูกต้องทุกอย่างนะคะ หรือแม้กระทั่งการเงินการอะไรแบบนี้นะ ขอใครมาแล้วก็ใช้ทยอยใช้ไปอย่างเงี้ยนะคะ มันจะทำให้คุณอะเบาตัว คนเราพอหนี้มันน้อยอะมันก็เบาตัว นะคะ แล้วมันก็ทำให้มีสิ่งใหม่ๆที่ดีๆเกิดขึ้นอีกมากมายนะคะ มันจะเป็นการที่ทำให้คุณได้รับพรจากคนที่คุณเอาเงินไปใช้หนี้เขาด้วยนะคะ ทำให้ชีวิตคุณสูง จิตใจคุณสูงขึ้นด้วยนะคะ โอเคนะ ชาวกันนะคะ ขอให้ชาวกันทุกคนนะคะ มีการงานการเงินที่ดีนะคะ ร่ำรวยโชคดีแล้วก็สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ